ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิสุทธิ์สมณีทั้งหลาย,ลรรานนลายซึ่งเราตอนนี้ก็ขอยังบ้าต่อไปเพราะครึ่มเรื่องบ้าคุยเรื่องบ้าเนี่ยมันคึ่มดีที่ต่อไปเด็กๆอาจจะบอกเออลุงตาบ้ามาแล้วเขียนว่าไอ้หมอบ้าไอ้เท็นบ้านี่มาแล้วก็ตามใจคนเราถ้าไม่บ้าก็ไม่หมดทุกข์ ถ้าบ้ามากหมดทุกมากทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนคนดีมีทุกมากเพราะนิยมในเรื่องของทุกคนบ้าเกลียดความทุกมาเล่าถึงเรื่องแผ่นดินไหวกันต่อไปบ้าผพนดินไหวตามเดิมพอ,อกลับมาคือจากคืนนั้นมาหลังจากนั้นกลางวันไปเที่ยวเขาก็พาไปชมสถานที่ภูเขาไฟระเบิด อะไรต่ออะไรผมก็ไม่มีความรู้สึกสนุกเพราะคุณแก่หมดสนุกเห็นว่าวัตถุทั้งหมดมมีค่ายิ่งเป็นฐานทัพเรือเขาเล่าเรื่องความเป็นมาญี่ปุ่นโจมตีโอ้เห็นว่าการเกิดเป็นเป็นคนนี่มันยุ่งจริงๆมันมีแต่ความทุกข์มันมีแต่ความวุ่นวายหาความแน่นอนอะไรไม่ได้ในเกาะฮาวายนี่ก็ไม่ใช่ของอเมริกันไม่ใช่คนผิวขาวเดิม ไอก็ฮาวายนี่ก็ใหญ่โตมโหฬารมากหลังจากนั้นก็เดินทางไปไปแคลิฟอร์เนียอันดาที่เดินทางไปแคลิฟอร์เนียไปถึงที่นอนก็มีคนมีพระมารับยังไม่ขอเล่าเรื่องนี้ต่อมาในตอนเช้าหลังจากฉันพัตตาหารเสร็จผมก็กลับมานอนพักตอนก่อนเพลนเพราะว่า ถ้ารับแขกทั้งวันผมก็ไม่ไหวร่างกายก็ทรงไม่เคยไหวไป้พักติวัตดไทยในคลิฟร์เนียพอกลับมาวันนอนนึกว่าไอ้แผ่นดินที่มันเป็นร่องยาวรอบโลกแล่ลมมันมาจากไหนนี่เป็นความรู้สึกจริงๆมันจะเป็นความโง่ของผมว่าการไปในที่นั้นเห็นแต่ร่องแผ่นดินมันใหญ่จริงๆ มันมีทั้งมันมีตลอดทั้งโลกในประเทศไทยนะี่ก็ไม่ใช่ก่อยพอนอนนึกเท่านั้นก็เห็นภาพพระพุทธเจ้าท่านลอยอยู่ข้างหน้าท่านถามว่าสงสัยเรื่องลมหรือก็บอกว่าสงสัยครับเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าลมมันจะเข้าไปยังไงเป็นดินมันถูกปิดท้งหมดมันไม่มีร่องเข้าเลยไม่มีปล่องลมมันอยู่บน,นผิวผิวของโลก แล้วก็ไอ้แผ่นดินมันจะไหวเพราะลมกระทบผมก็มองไม่เห็นว่าลมมายะเข้าไปยังไงลมมายะพัดไปทีไหนทางเข้ามันก็ไม่มีท่านก็บอกว่าถ้าอย่งงางนั้นตามฉันมาสิท่านก็พาไปใหม่ไปที่เดิมไปเรื่อยเฉยไปตลอดแนวตลอดแนวมันยาวเท่าไหร่ก็ยาวไปชนกันบางทีมันก็ยังแยกอีก ก็แบบว่น้ําใหญ่ๆมันก็แยกเป็นสายๆแต่ต้นทางมาจากไหนก็ต่างคนต่างชนกันมันยาวเหยียดมันใหญ่มากทั้งโลกมันก็มีไม่ใช่มีเฉพาะอเมริกาและก่อนหน้าที่จะไปเป็นปีเดียวก็ไม่ใช่ไม่ทราบก็บอกว่าที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยพื้นดินไหวตึกรามพังเป็นระเนรนาศหมอเบื้องเกิดก็ถึงก็มาถามว่าจะเป็นอย่งางงั้นอีกไหมครับ ก็บอกว่าแผ่นดินอาจจะไหวได้แต่ที่แคดิวเนียไม่พังอีกครับถ้าจะพังก็พังเองไม่จะพังเพราะแผ่นดินไหวนี่ต่อไปตอบตามความรู้สึกเมื่อไปถึงเห็นแผ่นดินมันเดือดแอ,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 อนดี้คลนแคลนดินปนน้าเป็นลักษณะของนเดือดปุดปุดปดท,ทั่วไปหมดอการเดือดขึ้นมาก็เป็นไอขึ้นมาถ้าบอกว่าลมเนี่ยมันมาจากตดเนี้ย ลมมันก็มาจากไอน้ําที่มันระเหยขึ้นมาแ้ามันเกาะตัวมากๆเขาก็กลายเป็นลมเป็นลมกระแสใหญ่ขึ้นมาเป็นลมใหญ่ลมใหญ่มันก็กระแทกกรนโนนกระแทกอันนี้มันไปยังก็ถามได้ว่าไอ้ลมมันขึ้นมาทีละน้อยๆเนี่ยมันน่าจะไหลไปตามกระแสร่องของแผ่นดินที่มันยาวเหยียดไม่น่าจะมีกําลังแรงแล้วทําไมแผ่นดินมันจึงไหวได้ ไหน้นายาเป็นไปได้นี่เป็นได้อารมณ์ความโง่ของผมผมยอมรับแต่ก็บอกว่าอารมณ์ใหญ่มันจะไหวมันจะวิ่งไปตามสายสายเขาน่องพผ่นดินแตกจริงอย่แหลแต่ถ้าว่าเอ,อต้องคิดถึงความเป็นจริงจุดหนึ่งซึ่งกระแสลมแรงที่เขาเรียกว่าไอเตยฝุ่นเตยฝนผมเรียกชื่อก็เขาไม่ถูกเอาเรียกว่าลมแรงแรงก็ไม่กันในมหาสมุทร ถึงแม้แต่ประเทศไทยเราก็โดนมันมีคือนมาแล้วร่มันพุ่งชนเรือเขาล่มไปบ้างดีไม่ดีเรือสินค้ามีน้ำหนักเป็นแสนตันยางหอกไปเ่ป็นเกาะบ้างก็ชนบ้านเรืนโรงพังไปบ้างที่แคลิฟอร์เนียนั่นผมไปชายฝั่งเห็นไอ้ไม้ไล่หักกันในดะาน,นาดบ้านช่องก็พังก็พบอกเนี่ยลมใหญ่ในทะเล มอนพุ่งเข้ามาบ้านช่องพังท่านก็เลยบอกว่าเธอสังเกตรหรือเปล่าว่าผิวโลกนีนมันมีความความกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนเมื่อลมเกิดขึ้นน้น่าจะลอยไปบนอากาศแต่มันไม่ไปการไปทิ่มบ้านทิ่มเรืองก็พังมันทําไมเป็นไปได้ก็ในใต้แผ่นดินนี้มันมีนมร่องแคบแบ ไอ้ช่องที่อากาศจะลอยตัวขึ้นไปด้วยความร้อนจะลอยตัวขึ้นไปลมจะลอยตัวขึ้นไปมันก็มีน้อยอเพราะว่าเพดานมันต่ําในเมื่อมันรวมตัวขึ้นมามันก็ขยายตัวไม่ทันอย่างในมหาสมุทรมันน่าจะขยายเร็วแสนเร็วไปไหนก็ได้แต่มันไม่ไปมันรวมกลุ่มแล้ววิ่งไปชนบ้านชนดอนเขาข้อนี้ชั้นใดแม้แต่ลมที่เกิดขึ้น ในช่องเป็นดินแยกแล้วเป็นดินเป็นร่องใต้ผืนใต้ผืนผิวที่เรานั่งอยู่มันก็ก่อตัวในลักษณะเดียวกันในเมื่อมารวมตัวกันจัดมันก็พุ่งไปชนถนนบ้างชนทนนบ้างในช่องแคบจนกว่าที่มันจะไหลไปทั่วๆร่องก่อนที่จะไปความแรงของมันก็ชนเป็นเหตุให้เป็นดินไหวก็เลยเป็นว่าทราบว่าอไอ้เจ้าลมนี่มันไม่ได้มาจากข้างนอก มันมาจากไอ้น้ำข้างในมีความร้อนสูงและผมก็ขอรอให้ท่านไปสำรวจความร้อนว่าความร้อนจริงๆใต้ผิวพื้นดินเทศพื้นดินเป็นร่องใต้ผิวลงไปนะมันมีความร้อนขนาดไหนดูแล้วโอ้โหใต้พื้นดินนี่มันร้อนจริงๆมันร้อนจัดมากดีไมด่ดีที่รเ,เราเผลอเลี้ยวไฟนรกเขาจริงไม่ไม่ใช่นรกก็อยู่ใต้ดิน ถ่านารกอยู่นั่นผมไปต้องเจอนรกมากแล้วยังกับท่านพระครูอะไรก็ไม่ชัดถ้าเียนหนังสือมาถามว่านารกมันอยู่ใต้ดินไอ้ที่พูดว่านารกมันมีโลกยีโลกหนึ่งในโกหกความจริงผมไม่ได้โกหกท่านและก็ไม่ได้โกหกใครผมพูดตามหลักวิชาความรู้ในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าก,ก็ดีพระโบราณนาจาัยก,ก็ดีถ้าบอกนรก,กมันอยู่ใต้ดินนั่นไม่ได้หมายความนารกอยู่ในดินอไอ้ที่ผมไปเจอในความร้อนมันอยู่ในแผ่นดินในส่วนลึกใต้ผิวผดินลงไปไม่ใช่ใต้ดินใต้ดินมหมายความว่าที่นรกนั้นต้องไม่มีดินผืนนี้อยู่และมมนอยู่ต่ำกว่าเป็านั้นว่าวันนั้นก็เลยเข้าใจตามความเป็นจริง ว่าความร้อนใต้ผืนแผ่นดินมีมากหนักและที่พวกเขาไฟระเบิดก็มีความเข้าใจว่าไอ้ความร้อนมันกัดหินไปทีละหน่อยหน่อยมันมีอยู่ผิวมากว่างๆมันก็พุ่งมาทันทีแล้วมันทาไมไม่ระเบิดไม่ไม่พุ่งตลอดอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะไม่รู้มันไหมอยู่ทีห่หินละลายเห็นละลายเปิดเป็นช่องเป็นร่องเป็นปล่องเป็นโผลึ้นมา ความจริงมันน่าจะโผล่มาตลอดปีตลอดวันมันก็ไม่ยักโผล่ไปไปมันก็หยุดโผล่อันนี้เป็นพ่ออะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกันและก็ไม่อยากจะเข้าใจต่อไปไม่ใช่เรื่องที่น่าจะรู้ก็เป็นอันว่าวันนั้นมีความรู้เรื่องแผ่นดินไหวว่ามันมาจากกระแสของไอ้น้ํากลายเป็นลมเมื่อก่อตัวมากๆขึ้นมันก็เป็นลมพายุทิมทางโน,น้นทิมทางนี้ ที่ไหนพื้นผิวพผ่นดินที่เราอยู่ผิวตอนไหนใกล้กับกำลังแรงของลมตอนนั้นก็หวัน่นก็ไหวมากถ้าอยู่ไกลก็ไหวน้อยอยู่ไกลามากความทือนไม่ถึงก็ไม่รู้สึกไหวและผมก็เลยสนใจเรื่องความร้อนในใต้ผืนแผ่นดินว่าความร้อนใต้ผืนแผ่นดินเนี่ยท่านนํามาใช้เป็นแรงงานเท้าผลน้ําให้เกิดเป็นไอจะมีประโยชน์กับโรงงานมาก กระงความเป็นความคิดอย่างงงๆของผมพอเลิกจากเวลานั้นมาเวลาวันนั้นไปตั้งแต่เวลาเท่าไรมีความรู้สึกตัวขึ้นอีกห้านาทีเพนพอดีกระงความผมมีความรู้สึกเคลิ่มไปนานหน่อยถ้าจะถาม่าไปไงก็ต้องตอบว่าเคลื่มไปก็แล้วกันพวกอย่างอื่นก็ไม่รู้เรื่องผมไม่ได้มีชานมียานกับเขานี่ อยู่ๆผมนึก,กึ้นมาก็เห็นภาพพร้หญิาเห็นจะเป็นเพาความเคลิ้มก็ไม่รู้แล้วผมก็เคลิ้มผมล่อยไปตามเรื่องตำราก่รารู้เรื่องของเรามาที่ตอนรู้มาแล้วนี่จะเริ่มสงสัยตัวเองตอนนั้นที่มีความรู้สึกเชื่อมันว่าเป็นจริงตามนั้นพอรู้สึกตัวขึ้นมาก่อนจะฉันอาหารนีไอ้ที่เรามีความรู้อย่างนี้มันตรงกับความเป็นจริงไหม ผมก็มีความมั่นใจว่าฝรั่งนี่เขาเป็นคนอยู่ไม่สุขเขาก็พยายามค้นคว้าหาเหตุหาผลตามความเป็นจริงจนได้เวลาที่ออกไปใช้ข้าวก็พบหน้าด็กเตอร์เป็นญานุตาไหลเอ,อยู่ก็เรียกกัไปบอกว่าด็กเตอร์ไอ้ที่ผืนแผ่นดินที่มันมีที่มันมีลงขึ้นมาเมื่อกี้ฉันไปเห็นมันแลแว้วด้วยการเคลม แต่ปลาก็าไปเห็นพผ่นดินมันเดือดมันมีน้าเป็นน้นําของโคลนเดือดปุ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 ดความร้อนมันสูงมากแล้วดกกรปรญญาก็บอกฝรั่งเขารู้แล้วครับเธอคงคิดว่าฝรั่งยังผมอาจจะคิดว่าฝรั่งยังไม่รู้ความจริงมันไม่ใช่ผมอยากจะถามกับพูดกับเธอหมายความผมจะสอบดูว่าความเคลื่อนของผมนะั้นมันตรงตามความเป็นจริงไหม ผมเชื่อมั่นว่าฝรั่งเขารู้จริงเธอก็ตอบว่า,วาไอ้เรื่องนี้ฝรั่งเขารู้นะครับก็เลยบอกไม่ใช่อย่างนั้นฉันต้องการว่าฉันรู้ตรงนะไม่ตรงกับฝรั่งยังไงยังไงฝรั่งรู้ไม่ผิดเธอก็บอกรู้ตรงครับเธอก็พูดต่อไปตามความรู้เดิมของเธอที่ศึกษามาด้านธรณีวิทยาว่าลมที่มันเกิดขึ้นก็คือไอ้นั่นมันเองเธอพูดตรงแป๊วแม่ผมก็ดีใจว่าเออดีจริงๆ ว่าความรู้คเคลื่อนของเหล่านี้ก็ไปตรงกับความรู้ของฝรั่งก็รวมความว่าความรู้พิเศษในพุทธศาสนาสามารถตามฝรั่งได้ที่ว่าตามฝรั่งได้ที่จะถามว่าถ้าเราจะรู้ก่อนหน้าฝรั่งได้ไหมมันคงจะได้ครับแต่ผมไม่อยากรู้พระองค์อื่นท่านอาจจะรู้แล้วก็ได้แต่ผมนันขี้เกียจจริงๆผมมีความรู้สึกว่าการ พอ,อินเสร็ร่างกายเนี่ยที่เราเห็นว่ามันไม่ใช่เราไม่ของเราไม่เป็นของยากแล้วตั้งใจจะทําใจของเรามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอยู่เสมอถ้าขนะใดเผลอมันยังอาจจะคิดว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราผมกลัวตัวเผลอตัวนี้จึงไม่อยากเอาจิตใจไปรู้เรื่องอื่นและความรู้อย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นเด่นเพราะผมทราบ ว่นานระในประเทศไทยที่มีความรู้ความสามารถกับผมมีกว่าเกินกว่าผมมีเยอะที่มีตัวมีตนอยู่เวลาเนี่มีเยอะความรู้อย่างที่ผมรู้นี่ที่บอกเป็ดเป็ด,ปดมันเป็ดจริงๆสําหรับท่านพวกนั้นท่านพวกนั้นท่านมีความรู้ความสามารถดีกับผมเยอะถ้าผมจะนาความสามารถไปเทียบกับท่านก็เรื่องผมก็เป็นเป็ดนั่นเองฉะนั้นขอบันดาญาติโยมพุทธบริษัท เรื่อเพื่อนพิสูจน์สมณีน,นทุกท่านที่มีความสนใจเว е ลาท่านไปหาผ้าอะไรท่านก็สังเกตเอาเองก็แล้วกันการฝึกของท่านจากวิชาหลักสูตรเป็ดๆที่ผมให้ก็ต้องใช้กำลังใจนิดหน่อยถ้าอยากจะรู้อะไรอย่ารู้เองทำใจสบายว่างจากิเลสช,ชั่วคราวถ้าจุดว่างใจกิเลสมีขึ้นให้ตั้งใจถามพระทันที ว่าพระในประเทศไทยนี้ที่ดีจริงๆมีความสามารถเลยกว่าน,นี้มีที่ไหนบ้างและท่านคนนั้นอยู่ที่ไหนเมีอายุเท่าไหรมีรูปด้างหน้าตาเป็นยังไงชื่ออะไรมีความสามารถขนาดไหนวิชาสามเรื่องัญาหกหรือไป็นสมิทายานอันนี้ท่านอาจจะรู้ได้ทันทีแต่ว่าจงอย่าใช้ความสามารถของตนเองนะ ให้เป็นความสามารถของพระท่านบอกเท่านี้พอก็ลงความว่าต่านใช้ความรู้ที่มีน้อยๆของท่านเข้าไปพิสูจน์แล้วไปนะมัสการท่านจะเรียกว่าพระพวกนี้นะท่านไม่นินทาใครไม่เมาในความรักในระหว่างเพศไม่ติดในสีสันวันนะไม่เมาในความโลภแต่ก็อย่าลืมนะเพื่องสังเกต พระที่ไม่เมาในความโลภคนชอบเอาเงินเอาของเงินทองของใช้ไปถวายอยู่เสมอที่เขาไปถวายไปโบติจนทั้งมากมายก็เพราะอะไรเพราะว่าจิตท่านบริสุทธิ์เพราะท่านไม่เมาถ้าไม่โลภถ้ามีความเมามีความโลภคนให้แล้วเขาก็กาท้อทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพวกนี้ไม่มีคําว่าพออยู่ในใจ เพื่อหาความพอมันได้แต่เกียรติกายอยากได้เสมอไอ้ตัวกิเลสมันตัดความดีพระญาติโยมเวลานี้ก็หาคนโง่ายากเวลานี้คนฉลาดเยอะถามว่าอยากคนโง่จะมีไหมก็ต้องตอบว่ามีท่านจะเลือกเนื้อนาบนที่ดีควณจะหวานพืชที่พระพุทธเจ้าบอกว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบนของโลก แล้ก็ยังบอกอีกว่าการหว่านพืชเพื่อหวังผลจะต้องเลือกเนื้อนาดีๆถ้าหว่านในที่ดอนเกินไปฝนแรงน้ำเลี้ยงไ่ถึงพันพืชตายถ้าหว่านในที่ลุ่มเกินไปน้ำท่วมพันพืชตายขาดทุนถ้าหว่านในที่พอดีพอดีฝนก็ไม่แรงเกินไปไม่ตกหนาเกินไปน้ำพอดีพืชก็งามมีกำไรข้อนี้ฉันใดการบำเพ็ญกุศลทำบุญในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน เวลาเล็กซึ่งน,นาทีความรู้การกระทบจิตนี้ขบมันดาเพื่อนริสุทธิ์สมเร็จญาติโยมพื่บริษัทไม่ต้องไปตั้งใจเพื่อรับการกระทบตั้งใจอย่างเดียวคือศิลบริสุทธิ์ตัดโลภความโลภในการคิดที่จะให้ทานแล้วก็ระงงับดีวานาแบบการอย่าให้กวนใจทำกำลังใจส่งไว้เสียงพมิหารศรี รักษากำลังดีด้วยการภาวนาตามเวลาทำปัญญาให้เข้าใจตต่ความเป็นจริงแด้ส่งอารมณ์สมาธิไว้ให้เจิตเนียงเนงว่างจากกิเลสโดยจับพระรูประโฉมองค์สมเด็จพระบระมโลกเชชคือพระพุทธเจ้าถ้าไม่รู้จักพระพุทธเจ้า,าก็จับพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งถ้าเรามีความรักให้เห็นเป็นปกติอยู่ในอกหรือเห็นเป็นปกติอยู่ในสมอง หรือว่าเห็นปกติที่ลอยข้างหน้าลงข้างบนก็ได้ยังได้อย่างหนึ่งจะภาพให้ชัดเจนแจ่มใสต่างกำลังที่อีกค่งทำได้และมีความพอใจในภาพที่ณขณะเห็นเพียงเท่านี้อารมณ์สัมผัสของจิตแบบนี้จะปรากฏกระท่านทุกขณะที่่่าปราาถนาเวลานี้ก็หมดเวลาจะพูดเสร็จแล้วครับขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาบงคนสมบผลผลูรณ์คน จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชนและบรรดาเพื่อนบิณฑษทานมเองผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี